สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่กันที่ดีบุรา พรานนกนะคะ ทำเลใกล้โรงพยาบาลศิริราชค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้อง 1 ห้องนอนนะคะ 29 ตารางเมตร ในห้องนั่งเล่นของเรานะคะ ทางซ้ายมือเนี่ยก็จะมีตัวที่เป็นตู้วางทีวีนะคะ ห้องนี้มาพร้อมทีวีได้ทีวีไปด้วยเลยนะคะ แล้วก็มีชั้นด้านบนที่เราสามารถที่จะวางของใช้เพิ่มเติมนะคะอาจจะเป็นของตกแต่งก็ได้นะคะ ขวามือก็จะมีที่นั่งสำหรับทานอาหาร มีโต๊ะทานข้าว มีเก้าอี้ 2 ตัวนะคะ มีโซฟา 2 ที่นั่ง มีโต๊ะกลางให้เรียบร้อยค่ะ ส่วนห้องนอนนะคะ จะเป็นห้องนอนที่เป็นบานเลื่อนค่ะปิดเป็นสัดส่วนนะคะ เดี๋ยวเราปิดก็จะมีบานเลื่อนสองข้าง ปิดเปิดได้นะคะ กั้นสัดส่วน เผื่อว่าเราจะกั้นห้องเวลามีคนมีแขกเข้ามาอยู่ที่ห้องนะคะ ในห้องนอนจะมีทางซ้ายมือเราจะมีตู้เสื้อผ้านะคะ มีโต๊ะเครื่องแป้ง มีตู้หัวเตียงนะคะ มีแอร์ให้เรียบร้อยเลย แล้วก็จะมีเตียงค่ะ เตียง 5 ฟุตนะคะ ด้านนอกก็จะเป็นกระจกบานเลื่อนนะคะ ถ้ามองออกไปนะคะ บริเวณนี้จะเป็นทิศใต้ มาต่อกันที่บริเวณครัวค่ะ ครัวจะแยกออกมาเป็นสัดส่วน เป็นบานสไลด์ออกมานะคะ มีประตูเปิดปิดเพื่อที่ว่าเวลาเราทำอาหารเนี่ย มันจะได้ป้องกันกลิ่นไปในตัวนะคะ มีตู้ชุดครัวให้ชุดบนชุดล่างค่ะ มีซิงค์นะคะ แล้วก็ตัวไมโครเวฟ ถ้าอย่างสมมุติว่าเราอยากทำอาหารเพิ่มเติมเนี่ย เราสามารถที่จะซื้อตัวเตาไฟฟ้ามาไว้บริเวณนี้ได้ มีปลั๊กให้เรียบร้อยนะคะ มีตู้เย็นบริเวณนี้ค่ะ ด้านนอกจะเป็นลานซักล้างนะคะ เป็นระเบียง เตรียมจุดท่อน้ำดีน้ำทิ้งค่ะ ห้องน้ำของเรามีอ่างล้างหน้ากระจกค่ะ แล้วก็ส่วนของตัว shower ตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ ถือว่าห้องนี้ครบมากนะคะ แล้วก็ทำเลสะดวกมาก ในช่วงโควิด ตอนนี้เนี่ยราคาพิเศษมากจริงๆ ถ้ายังไงทักมานะคะ เปิ้ลศิริกุลค่ะ 081-640-5959 แล้วพบกันค่ะ